อ้าว พวกหนูนี่เองสวัสดีจ้ะ ขอบใจมากนะที่ช่วยป้าน่ะ นี่ ป้าน่ะไปที่บ่อน้ำบ้านตาปิชามาแล้วนะ แล้วป้าก็เจอศพของสามีป้าจริงๆอะ สภาพเนี้ยแบบ
เสียใจด้วยนะคะ แล้วนี่ตำรวจมากันทำไมเหรอคะ
อ๋อ ยายเพน แกหัวใจวายเมื่อคืนเนี้ย
หัวใจวายเหรอคะ
ใช่ เห็นตำรวจเขาพูดกันนะเขาบอกว่าแกน่ะตายตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ ก็ใครจะไปรู้ล่ะ แกเนี่ยเป็นคนชอบที่ออกมานอนข้างนอกนะ ทุกคนก็เลยไม่ได้สนใจไง เออเนี่ยตาชีพเนี่ย
หยุดความแค้น ของจอมขวัญ ให้ได้นะกร
หนูไม่ได้ชื่อกรค่ะ แล้วหนูก็ไม่รู้จักคนที่ชื่อจอมขวัญด้วย
ชาติเนี้ย อาจไม่ใช่ แต่ชาติก่อนๆเธอรู้จักกันดีเลยแหละ
หมายความว่ายังไงอะคะ หนูไม่เข้าใจ
นางเพนมาสีใช่ไหม
ใช่ค่ะท่าน
ได้เวลาแล้วไปกันเถอะ
ค่ะ จอมขวัญ แม่ต้องไปแล้วนะลูก แม่ขอให้หนู ปล่อยวางได้เร็วๆสักทีนะลูกนะ